สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบรรยายถึงพระยุคทวาราวดี ทั้งพระพุทธรูปบูชาและก็พระเครื่อง ยุคทวาราวดีนั้นเริ่มมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึงปัจจุบันก็มีอายุ พันกว่าปีแล้วนะครับ ถือเป็นการเริ่มยุคต้นของพุทธศิลป์ของสยามประเทศพระเครื่องที่มีศิลปะในยุคของทวาราวดีที่เรารู้จักกันดีก็คือ พระรอดวัดมหาวันจังหวัดลำพูน ซึ่งเป็นหนึ่งในพระชุดเบญจภาคีชุดเอก ภาพที่ท่านเห็นนี่เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่ องค์ที่ถือว่า งามอยู่ในระดับแถวหน้าของประเทศไทย พระพุทธรูปบูชานั้น ผมได้ถ่ายภาพมาจากระเบียงพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม กรุงเทพนี่เองนะครับ เป็นพระยืนปางเทศนา ศิลปะแบบสมัยทวาราวดี อันนี้หล่อขยายมาจากพระศิลาโบราณนะครับ เป็นเนื้อสำริดมีความงดงามมาก จากภาพที่ปรากฏบนจอมอนิเตอร์ที่ท่านเห็นอยู่ปัจจุบัน พระเครื่อง ที่ไม่ ค่อยมีใครสู้จะรู้จักมาก มากนักก็คือพระ เครื่องกรุ ท่าหวี จังหวัดกาญจนบุรี เป็นยุคทวาราวดีเหมือนกันนะครับ ดังภาพที่ปรากฏ ก่อนอื่นก็คงจะต้องมาทราบ ความเป็นมาของ ยุคทวาราวดี ผมขออนุญาตนำบันทึกของ นักเรียนชั้นมัธยมนะครับ จังหวัดกระบี่ ได้รวบรวมข้อมูลทั้งหมดจากอินเทอร์เน็ต มาบรรยายถึง ยุคทวาราวดี อย่างละเอียด ผมจึงขออนุญาต นำส่วนหนึ่งของบันทึกนี้มา เล่าให้ท่านฟังต่อ ก็ต้องขอชื่นชม ขอชื่นชม นักเรียนระดับมัธยมนะฮะ จังหวัดกระบี่กระบี่ ขอประทานโทษ รายงาน ขอประทานโทษครับ รายงานเรื่องอาณาจักรทวาราวดีจัดทำโดยนางสาวพันนิกา เวลเดส โรงเรียนเมืองกระบี่ ประวัติความเป็นมาของการเกิดอาณาจักรทวาราวดี อันนี้เป็นภาพประกอบ การรวบรวมข้อมูลของ ผู้ทำบันทึกนี้ ผู้รวบรวมจัดทำบันทึกนี้ ได้ทำละเอียด เกือบทุกด้าน อาณาจักรทวาราวดีมีศูนย์กลางอยู่ที่ใดไม่ปรากฏชัด สันนิษฐานว่าอาจอยู่ที่ นครปฐม ราชบุรี หรือสุพรรณบุรี เพราะทั้งสามแห่งนี้มีร่องรอยเมืองโบราณ ศิลปวัตถุ และโบราณสถานแบบทวาราวดี เหมือนเหมือนกัน ศิลปวัฒนธรรมของทวาราวดีส่วนใหญ่เป็นไปในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งจดหมายเหตุจีนได้ระบุว่าอาณาจักรทวาราวดีนี้มีวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนาอย่างสูง มีความเจริญทางด้านการค้ามาก นอกจากนี้ ตำนาน มูลศาสนา และตำนานจามเทวีวงศ์ ซึ่งเป็นหลักฐานของไทยที่กล่าวถึงความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรทวาราวดีไว้เช่นกัน อาณาจักรทวาราวดีเจริญรุ่งเรืองขึ้นในบริเวณภาคกลางของประเทศไทย เมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสอง และได้แผ่อิทธิพลมาทางวัฒนธรรมที่รับได้รับมาจากอินเดียไปทั่วทุกภาคของประเทศ โดยเฉพาะความเชื่อทางพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท คำว่าทวาราวดีปรากฏ ในบันทึกการเดินทางของภิกษุจีนรูปหนึ่ง และได้เทียบคำว่าอาณาจักรโตโลโปตี้ หรือโต้หลอปอตี้ ตามสำเนียงจีนว่าตรงกับคำว่าอาณาจักรทวารวดี บันทึกการเดินทางของภิกษุจีนซึ่งบันทึกไว้ในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสาม หรือเมื่อประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปีมาแล้ว กล่าวว่าเป็นอาณาจักรที่ตั้งอยู่ระหว่างอาณาจักรศรีเกษตรปัจจุบันอยู่ในประเทศพม่าและอาณาจักรอีสานปุระ อยู่ในประเทศกัมพูชา ดังนั้นอาณาจักรทวาราวดีจึงตั้งอยู่ในดินแดนประเทศไทยปัจจุบัน จากการศึกษาของนักประวัติศาสตร์เชื่อว่าประชาชนของทวาราวดีเป็นชาวมอญ อพยพมาจากแถบตะวันตกของจีนลงมาทางใต้ตามลำน้ำโขงและลำและแม่น้ำสาละวิน เข้าสู่พม่าตอนล่างและดินแดนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา อาณาเขตและที่ตั้งศูนย์กลางอาณาจักรทวาราวดีสันนิษฐานว่าศูนย์กลางของเมือง มอญ คือเมืองสะเทิมหรือสุธรรมวดีตำนานของ เผ่า ต้องสู้ ซึ่งเป็นกะเหรี่ยงพวกหนึ่งเขียนไว้ว่าสะเทิมเป็นเมืองโบราณของต้องสู้ คำว่าสะเทิมมาจากคำว่าสะทู ในภาษาต้องสู้แปลว่าศิลาแลงเพราะมีศิลาชนิดนี้มากที่ภูเขาใกล้เมืองสะทู แต่ตำเนียตำนานเขียนเพี้ยนเป็นสะเทิมอาณาจักรทวาราวดีมีอาณาเขตและที่ตั้งตั้งแต่บริเวณเมืองสะเทิมในพม่ามาถึงประเทศไทยในปัจจุบันคือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือที่ลำพูนในปัจจุบันศูนย์กลางของอาณาจักรในระยะแรกสันนิษฐานว่าตั้งอยู่ที่เมืองอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ต่อมาอาจย้ายไปอยู่ที่เมืองนครปฐม หรือไม่ก็อยู่แถวเมืองคูบัวในเขตจังหวัดราชบุรีในปัจจุบันเนื่องจากบริเวณทั้งสามแห่งดังกล่าวมีร่องรอยเมืองโบราณศิลปวัตถุและโบราณสถานแบบทวาราวดีเป็นจำนวนมากเหมือนเหมือนกัน แต่ก็ยังสรุปไม่ได้แน่นอน มีสามเมืองด้วยกันที่คิดว่าน่าจะเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรทวาราวดีคือหนึ่งนครปฐม หรือโบราณเรียกว่าเมืองพระประโทน หรือเมืองนครชัยศรี สองเมืองอู่ทอง และสาม เมืองลพบุรี ศิลปะของอาณาจักรทวาราวดีศิลปกรรมประติมากรรมระยะแรกเลียนแบบศิลปะอินเดีย ต่อมาจึงดัดแปลงเป็นฝีมือช่างพื้นเมืองส่วนใหญ่เป็นศิลาจำหลักและลายปูนปั้นมีทั้งพระพุทธรูปเสมาธรรมจักรรอยพระพุทธบาทพระพิมพ์ และลายปูนปั้นแสดงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ส่วนอาคารสร้างด้วยอิฐ นาคใหญ่ ด้วยอิฐขนาดใหญ่ น่าจะพิมพ์ตก และศิลาแลงประดับลายปูนปั้น ชาวทวาราวดีเป็นพุทธมามกะที่เคร่งครัดมีการสร้างพระพุทธรูปเพื่อเป็นการเคารพบูชาเป็นจำนวนมาก ลักษณะพระพุทธรูปสมัยนี้คือรูปร่าง องค์พระสโอษสะองค์พระอังสะใหญ่บั้นพระองค์เล็กจีวรบางแนบ ติด องค์พระพักตร์ แบน บ่งถึงความเป็นท้องถิ่น ขออภัยครับ คือหมวดพระเกศาใหญ่พระพักตร์กว้างพระโขนงโค้งติดกันเป็นรูปปีกาพระเนตรโปนพระนาสิกค่อนข้างแบนพระโอษฐ์หนาพระพุทธรูปมักจะเป็นท่าประทับยืนตรง พระหัตถ์มักจะอยู่ในกิริยาแสดงธรรมทั้งสองพระหัตถ์ ดังภาพที่ปรากฏ ข้างต้น จากระเบียง พระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตร แบบประทับนั่งสมาธิและแบบนั่งห้อยพระบาททั้งสองข้างคล้ายนั่งเก้าอี้ส่วนใหญ่มักสร้างโดยศิลามีชินหมายถึงโลหะเจือชนิดหนึ่งประกอบด้วยตะกั่วและดีบุก นิยมใช้ทำพระเครื่อง บ้างก็มีแต่องค์เล็กนอกนั้นพบมักเป็นรูปธรรมจักรมีกวางหมอบอยู่ข้างล่าง ด้านหน้าพระพุทธรูปมีทั้งสลักจากหินทำด้วยดินเผาและหล่อด้วยสำริดสมัยแรกทำตามอย่างอินเดีย ต่อมาผสมผสานอิทธิพลพื้นเมืองจนแบบเป็นแบบเฉพาะของทวาราวดีธรรมจักรและกวางหมอบสลักจากหินแสดงถึงปฐมเทศนา พระพิมพ์พบมากเช่นกันสร้างขึ้นเมื่อสืบเพื่อสืบอายุพระศาสนา พบคล้ายคลึงกันในเมืองโบราณทุกแห่งทุกภาคของประเทศประติมากรรมสมัยนี้ได้รับอิทธิพลอินเดียสมัยคุปตะ ซึ่งเจริญแพร่แพร่หลายทางภาคกลางและตะวันออกตะวันตกของอินเดียระหว่างพุทธศตวรรษที่สิบถึงสิบเอ็ด จนถึงระหว่างพุทธศตวรรษที่สิบสอง สิบสาม ซึ่งสมัยคุปตะเป็นสมัยที่เจริญสูงสุดเรียกว่าคลาสสิกของของอินเดีย สถาปัตยกรรมของอาณาจักรทวาราวดี อันนี้ผมขอผ่านกันแล้วกันนะครับ จะเน้นไปที่ พุทธศิลป์ การเสื่อมสลายของอาณาจักรทวาราวดี ตอนปลายสมัยทวารวดีเมืองต่างๆของอาณาจักรทวารวดีส่วนใหญ่ถูกทิ้งร้างสาเหตุเกิดจากแม่น้ำสำคัญเคยไหลหล่อเลี้ยงเมืองตื้นเขิน หรือเปลี่ยนเส้นทางเดินทำให้ขาดแคลนน้ำเมืองบางเมืองต้องย้ายไปตั้งอยู่ที่ใหม่ใกล้ทางน้ำแต่ก็มีบางเมือง มีการอยู่อาศัยติดต่อกันมาอย่างไม่ขาดช่วงจนถึงสมัยอยุธยา ในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่ สิบหก อิทธิพลทางวัฒนธรรมและการเมืองจากเขมรจากด้านตะวันออกได้แผ่ข้าม เข้ามายังภาคกลางของประเทศไทยวัฒนธรรมทวารวดีที่เคยรุ่งเรืองได้ถูกวัฒนธรรมเขมรเข้าครอบงำจนล่มสลายลงการสิ้นสุดของอาณาจักรทวารวดีอาจเป็นสาเหตุ สองประการคือประการแรก ความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศแม่น้ำเปลี่ยนทางเดินเช่นในเมืองอู่ทองหรือทะเลตื้นเขินกลายแผ่นดินงอก ลึก ออกไปในทะเล ทำให้ตัวเมืองที่เคยตั้งอยู่ริมทะเลเช่นเมืองนครปฐมเดิมต้องร่นเข้าไปอยู่ในแผ่นดินเพราะมีหลักฐานว่าได้พบซากสมอเรือและเปลือกหอยทะเลมากมาย ที่บริเวณเมืองนครปฐมเก่า ทำให้การคมนาคมติดต่อยากลำบากประการที่สองอาจเป็นเพราะอิทธิพลของขอมที่แผ่ขยายเข้ามาในพุทธศตวรรษที่สิบหก ทั้งทางด้านการปกครองและวัฒนธรรมจนยากที่จะป้องกันได้ สรุปอาณาจักรทวาราวดีตั้งขึ้นเมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่สิบเอ็ด ศูนย์กลางอาณาจักรทวาราวดียังไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนแต่สันนิษฐานว่าอาจอยู่ที่นครปฐมราชบุรีหรือสุพรรณบุรีเนื่องจากทั้งสามแห่งมีซากเมืองโบราณ โบราณสถานโบราณวัตถุแบบทวาราวดีเหมือนเหมือนกัน อาณาจักรทวาราวดีเริ่มเสื่อมอำนาจลงตั้งแต่พุทธศตวรรษที่สิบหก เมื่ออาณาจักรขอมเริ่มขยายอำนาจเข้ามาทาง ศิลปกรรมที่จัดเป็นศิลปะสมัยทวารวดีส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาเช่นรูปวงล้อพระธรรมจักรกับกวางหมอบที่พบที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐม และพระพุทธรูปประทับนั่งห้อยพระบาทปางแสดงธรรมจังหวัดราชบุรี ครับก็จบ การรวบรวมข้อมูลของ นักเรียนระดับชั้นมัธยม จังหวัดกระบี่ ก็ต้องขอขอบคุณ ผู้รวบรวมไว้ณที่นี้ด้วย ต่อไปก็จะมา พบกับพุทธศิลป์ ในสมัยทวาราวดี ซึ่งมีอายุ พันกว่าปี ดังที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้น ที่เรารู้จักกันดีก็คือ พระรอด กรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูน ซึ่งมีประวัติว่า สร้างในยุค พระนางจามเทวี แห่งเมืองหริภุญชัย ในราวพุทธศตวรรษที่สิบสอง ซึ่งตรงกับยุคของ ทวาราวดี พุทธศิลป์ ก็จะเป็น ยุคทวาราวดีอย่างชัดเจน เอกลักษณ์ที่สำคัญของพุทธศิลป์ยุค ทวาราวดี ก็คือยอดพระเกศ ยอดพระเกศ ของของพระพุทธรูป นะ จะเป็นพระเกศ สั้นมาก สั้นมาก ไม่ถึงกับเป็นลักษณะของดอกบัวตูม แบบสมัยเชียงแสน ทั้งพระเครื่อง และพระบูชา ฮะ ชัดเจนฮะ เห็นพระเกศ ทางเหนือเรียกว่าพระเกศจิมจิมจิมหมายถึง สูงขึ้นมาเล็กน้อย จิม พระพุทธรูป ส่วนมาก จะเป็นปาง ปฐมเทศนา เป็นพระพุทธรูปยืน มีความสง่างาม เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของยุคทวาราวดี แม้แต่พระพิมพ์ ซึ่งขุดพบใน จังหวัดอื่นๆอีกหลายจังหวัด ซึ่งแสดงถึงฝีมือช่าง เมื่อพันกว่าปีนั้นสามารถ แกะแม่พิมพ์ได้อย่าง สวยงามอลังการ ต้องเรียกว่าอลังการมากนะครับ พระพิมพ์ในยุคทวาราวดี โดยเฉพาะพระที่เป็นชุด เล่าเรื่องประวัติ ของพระพุทธศาสนา ลักษณะพระพุทธรูปสมัยนี้คือรูปร่างองค์พระสโอษสองค์พระอังสะใหญ่ บั้นพระองค์เล็กจีวรบางแนบติดองค์ พระพักตร์แบนบ่งบ่งบอกถึงความเป็นท้องถิ่น คือขมวดพระเกศาใหญ่ พระพักตร์กว้าง พระโขนงโค้งติดกันเป็นรูปปีกกา พระเนตรโปน พระนาสิกค่อนข้างแบน พระโอษฐ์หนา พระพุทธรูปมักเป็นท่าประทับยืนตรง พระหัตถ์มักอยู่ในกริยาแสดงธรรมทั้งสองพระหัตถ์ มีทั้งแบบประทับยืนและประทับนั่ง แบบประทับนั่งจะเป็นนั่งสมาธิและแบบนั่งห้อยพระบาททั้งสองข้าง คล้ายนั่งเก้าอี้ ส่วนใหญ่มักสร้างด้วยศิลา มีชิน บ้างก็มีแต่องค์เล็ก นอกนั้นที่พบมักเป็นรูปธรรมจักร มีกวางหมอบอยู่ข้างล่าง ด้านหน้าพระพุทธรูป มีทั้งสลักจากหินทำด้วยดินเผาและหล่อด้วยสำริด สมัยแรกทำตามอย่างอินเดียอย่างมาก ต่อมาจึงผสมผสานอิทธิพลพื้นเมืองจงเป็นแบบเฉพาะของทวาราวดี ครับก็มีระบุไว้อย่างย่อๆ เพียงเท่านี้ ผมก็ขอยุติการบรรยายเรื่องยุคทวาราวดี ซึ่งเป็นยุคต้น ในประวัติศาสตร์ พุทธศิลป์ ของสยามประเทศ ซึ่งต่อไปก็จะได้บรรยายให้ครบ แปด ยุค ซึ่งคงต้องใช้เวลาหลายตอนนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามการบรรยายครับ สวัสดีครับ